สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ ผู้สื่อข่าวไบรท์ทีวีประจำจังหวัดระยองคุณสมนึกกรมพักรายงานว่าเมื่อเวลาประมาณ 23 นาฬิกาเศษที่ผ่านมาตำรวจสภ.แกลงจังหวัดระยองรับแจ้งมีอุบัติเหตุรถยนต์กระบะ 4 ประตูชนกับรถบรรทุกพ่วง 22 ล้อและบรรทุกพ่วงเกิดเพลิงลุกไหม้เหตุเกิดบนถนนบายพาส 3648 แยกอ่างตานนท์ ตำบลทางเกวียนอำเภอแกลงจังหวัดระยองหลังรับแจ้งตำรวจจึงขอสนับสนุนรถน้ำดับเพลิงจากอบต.ทางเกวียนไปควบคุมเพลิงสอบสวนที่เกิดเหตุพบรถยนต์กระบะ 4 ประตูสีขาวสภาพพังยับเยินผู้บาดเจ็บเป็นชาย2คนและห่างกันประมาณ 15 เมตรพบรถบรรทุกพ่วงพุ่งชนแบรีเออร์มีเพลิงลุกไหม้เจ้าหน้าที่ต้องปิดการจราจรรถยนต์ไม่สามารถขับขี่ผ่านไปได้ทั้งขาเข้าและขาออก เบื้องต้นพบว่ารถบรรทุกพ่วง 22 ล้อบรรทุกทรายเต็มคันรถมาจากแยกทางเกวียนมุ่งหน้าแยกวังว่าถนนสุขุมวิท เมื่อถึงที่เกิดเหตุซึ่งกำลังมีการก่อสร้างถนนขยายเส้นทางการจราจร4เลนอยู่ไม่ห่างจากที่เกิดเหตุ รถบรรทุกพ่วง 22 ล้อได้พุ่งชนประสานงากับรถยนต์กระบะ 4 ประตูอย่างรุนแรงรถทั้งสองคันกระเด็นไปคนละทิศละทางและถังน้ำมันรถบรรทุกพ่วงหลุดออกจากตัวเกิดเพลิงลุกไหม้รถพ่วงได้รับความเสียหาย ส่วนสาเหตุตำรวจสอบสวนและบันทึกภาพที่เกิดเหตุจะเชิญผู้ขับขี่รถทั้งสองคันไปสอบสวนเพื่อหาผู้เป็นฝ่ายประมาทก่อนดำเนินคดีต่อไป
ระยองพะแนวนะครับก่อนถึงระยองพะแนวนะครับ ตอนนี้มีอุบัติเหตุนะครับเส้นทางผ่านไม่ได้นะครับ เจ้าหน้าที่ ได้ นำรถปิดกั้นแล้วก็เปิดสัญญาณไฟไว้นะครับตอนนี้นะครับอยู่ในจุดเกิดเหตุนะครับ นู่นเลยนะครับรถยนต์กระบะอยู่นู่นเลยนะครับทันที เดี๋ยวผมจะพาไปดูรถยนต์กระบะนะครับ ด้านหน้าพังยับเลยนะครับด้านหน้าพังยับเลย นะครับ ตอนนี้ไฟลุกท่วมเลยนะครับเจ้าหน้าที่ กำลัง ทำการนะครับดับเพลิงควบคุมเพลิงนะครับตอนนี้ ยังควบคุมไม่ได้นะครับ จากใบพัดทางเกวียนนะครับมุ่งหน้าไปทางใบพัดวังว่านะครับ ยังถนนเส้นนี้ยังใช้ไม่ได้นะครับเจ้าหน้าที่นำรถเปิดสัญญาณไฟปิดกั้นไว้นะ เขตตำบลทางเกวียนนะครับอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ ตอนนี้ไฟยังไม่หยุดนะครับยังไม่หยุดนะครับเจ้าหน้าที่กำลังมุดเข้าไปนะครับ